สวัสดีครับ คำภาษาไทยในภาษาเขมรวันนี้ ขอเสนอคำว่า เกลอ
ក្លើ
คำนี้เว็บเขมรแจ้งว่ามาจากภาษาไทย คำศัพท์ต่างๆที่ใช้อยู่ในเขมร คำไหนที่มาจากภาษาไทย ดูไม่ยากครับ ถ้าเห็นตัวอักษรสอ แสดงว่าเป็นคำที่มาจากเสียม คือมาจากภาษาไทย ผมจะนำคำไทยที่ใช้ในภาษาเขมรมาเสนอไปเรื่อยๆ ในพจนานุกรมไทย ให้ความหมายว่า เกลอ เป็นคำนาม หมายถึงเพื่อนสนิท คำว่าเกลอ นิยมใช้กับเพื่อนชาย คำต่างๆที่เราเคยได้ยิน หมายถึงมิตรสหาย เช่น สามเกลอ เพื่อนเกลอ ความหมายอื่นๆ เช่น พ่อเกลอ เกลอแก้ว เกลอขวัญ นอกจากจะหมายถึงเพื่อนแล้ว ยังนำไปใช้เรียกชื่อต่างๆ ในความหมายว่า ประกอบด้วยสิ่งสำคัญ 3 อย่าง เช่น ขนมสามเกลอ สมุนไพรสามเกลอ ท่านใดที่เป็นแฟนหนังสือชุดสามเกลอของปออินทปาลิตในชุด พล นิกร กิมหงวน คงทราบเรื่องนี้ดี เขมรนำคำว่าเกลอในภาษาไทยไปใช้ในความหมายเดียวกัน ดังในภาพ วันนี้ผมนำคำไทยในภาษาเขมรมาเล่าให้ฟัง คือคำว่า เกลอ
ក្លើ
นอกจากคำไทยในภาษาเขมรแล้ว ยังมีหนังสือหลายเล่มเขียนว่าคำเขมรในภาษาไทย ผมจะนำเสนอว่าที่ถูกต้องคือคำขอมในภาษาไทย เพราะภาษาเขมรเลียนแบบไปจากภาษาขอมที่พูดกันอยู่ใน3จังหวัดอีสานใต้ ผมจะนำคำขอมในภาษาไทยมาเสนอไปเรื่อยๆ เพื่อให้คนไทยเข้าใจถูกต้อง พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ